สวัสดีค่ะ พี่แอนสุกัญญาพันธุ์สุมานะคะ วันนี้จะเป็นคลิปตอบคำถามนะคะสองคำถามที่ลูกน้องๆถามเข้ามานะคะว่า ข้อที่หนึ่งผมแห้งสามารถฟอกผมได้ไหมคะ ได้ค่ะ แต่ว่าผมแห้งเนี่ยถือว่าถือว่าเป็นผมที่อ่อนแอนะคะ วิธีที่หนึ่งนี่ก็คือ จะใช้ผงฟอกของโรแลนนะคะ เพราะเม็ดเม็ดของผงฟอกเนี่ยจะเป็นเม็ดที่ละเอียดนะคะ แล้วก็ไม่ฟุ้งนะคะ ข้อที่สองใช้ไฮโดรเจนที่หกหรือ เก้าเปอร์เซ็นต์ ห้ามใช้ สิบสอง นะคะ เพราะ อ่า เนี่ยค่ะ ตัว อันนี้ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเป็นแบบนี้ ส่วนตัว สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ห้ามใช้นะคะ ตัวนี้นะคะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ห้ามใช้ เพราะว่า ตัวที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นสูตรเข้มข้น จะทำให้ผมเนี่ยยิ่งแห้งนะคะ อ่า อันที่สาม ข้อที่สามนี่ก็คือตัวบำรุงนะคะ เช่น ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้กันช็อตนะคะ อีกตัวหนึ่ง จะเป็นเนี่ยค่ะ กันร้อนนะคะ แล้วก็จะเป็นตัว เบอร์ลิน่านะคะ เป็นคอลลาเจนของเบอร์ลิน่าหนึ่งซองนะคะ สำหรับคำถามที่สอง พื้นผมดำรอบแรกใช้ A สิบหก รอบที่สองก็ลงสีที่ต้องการใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ข้อควรระวังในการย้อมผมดำธรรมชาติในกล่อง เอ สิบหก เนี่ยค่ะ ในกล่อง เอ สิบหก เนี่ยจะมีไฮโดรเจนที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะมาคู่กันแบบนี้ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ความเข้มข้นเนี่ยค่ะ สูงต้องเว้นโคนสองนิ้วนะคะ ต้องเว้นโคนสองนิ้ว ลงสีส่วนปลายก่อน ยี่สิบ นาทีนะคะ ค่อยเติม ค่อยเติมโคนนะคะ ด้วยสีถ้วยเดียวกัน ทิ้งไว้อีก สิบ นาทีนะคะ แล้วค่อยล้างออก ค่ะ ก่อนล้างประมาณ ห้า นาทีเนี่ยค่ะ ต้องใช้การนวดหรือคลึงพรมน้ำเล็กน้อยนะคะ เนี่ยใช้ตัวพรมน้ำตัวนี้นะคะ เป็นน้ำปกติเลยค่ะ ใช้ตัวนี้นะคะพ่นน้ำ เพราะว่าพ่นน้ำเนี่ยจะช่วยในในเรื่องการหวีง่ายนะคะ แล้วก็หวีหวีนวดนวดคลึงคลึงไปนะคะ แล้วก็หวีนะคะ สีเนี่ยจะได้สีที่สม่ำเสมอนะคะ สีจะไม่ด่างนะคะ แล้วล้างออกนวดตามปกติได้เลยค่ะ แต่ว่าเราต้องใช้เวลาการนวดการคลึงนะคะ สีก็จะได้สม่ำเสมอนะคะ แต่ของพี่แอนเนี่ยค่ะ นวดคลึงแต่ว่ายังยังนวดไม่ไม่ไม่ดีเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีสีด่าง สีด่างตรงข้างๆข้างหลังเนี่ยค่ะ ข้างหลัง แต่ถ้ามันถ้าข้างๆเนี่ยจะไม่ดูน่าเกลียดเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นข้างหน้านะคะ ก็จะดูน่าเกลียดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ